ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเอโก้นะครับ มาพบกับท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่น MICHIGA สำหรับวันนี้เราอยู่กับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ซึ่งเข้ากับวิทยุตัวเดิมของรถ Suzuki Ertiga สองศูนย์หนึ่งเก้า ถึง สองศูนย์สองศูนย์ Up นะครับสำหรับในตัว Suzuki Ertiga สองศูนย์สองศูนย์ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่เป็นเอ่อเป็น พี วี ซี นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นลักษณะของสีด้านนิดนึงนะครับ เกือบจะดำนะครับ สีอย่างเงี้ยนะเป็นให้จอเอ่อ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ด้านหน้าเป็นจอ Capacitive นะครับสำหรับในจอ MICHIGA ตัวนี้นะก็มีรอมขนาด สามสิบสอง กิก แล้วก็มีแรมอยู่ที่ สอง กิกนะครับ พร้อมกับมี ซี พี ยู Processor ที่ สี่ core นะครับ ในด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่เป็นแบบนี้นะครับ มีกิ๊บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จุดนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างของตัวจอ Android เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเอ่อสีค่อนข้างจะเทาๆนะฮะ เอาไว้สำหรับเสียบชุดชุดปลั๊กต่างๆ ที่ผมกำลังจะกล่าวถึงต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าในตัวเขามีอะไรบ้างสำหรับในตัวปลั๊กสำเร็จรูปนะครับที่เป็นของเขาเนี่ยก็คืออันนี้เวลาเสียบกับตัวเครื่อง แล้วก็ส่วนปลั๊กเดิมของรถไม่ต้องไปตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ประกันรถก็ไม่ขาดด้วยนำสายปลั๊กเดิมมาเสียบเข้าที่ตรงนี้นะครับในจุดเนี้ยแล้วก็สำหรับชุดชุดปลั๊ก เอฟ เอ็ม นะครับหัวเป็น เอฟ เอ็ม เดิมก็มาเข้าที่ตรงนี้นะครับนี่เป็นชุดปลั๊กสำเร็จรูป ส่วนตัวชุดปลั๊ก เอฟ เอ็ม ใหม่เนี่ยก็เสียบเข้าที่จอ Android ในจอตัวนี้นะฮะก็จะมีประโยชน์มากนะครับ จุดที่สองนะฮะถ้าเวลาเราใช้จอ Android แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะใช้พวกตัวไฟล์เอ่ออยากจะเล่นไฟล์เพลงนะครับที่เป็นลักษณะของตัว FLAC Wave เอ็ม พี สาม นะครับหรือว่าเป็นเพลงเอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะฮะเราก็จะต้องมีช่อง ยู เอส บี นะครับซึ่งแถมให้ชุดชุดหนึ่งที่เป็นหัว ยู เอส บี แบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะเซฟไฟล์หนังนะครับใส่แฟลชไดรฟ์อย่างนี้นะฮะหรือว่าใส่ตัว Hard Disk External แบบนี้นะครับเราก็เซฟในรูปลักษณะรูปแบบหัว ยู เอส บี นะครับเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี ชุดนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่เราเองเนี่ยมีการใช้ขยายระบบเป็นพวก power amp หรือว่าต่อ เอ วี in เอ วี out ต่อทีวีเพดานต่อทีวีหัวหมอนเนี่ยนะครับเรามีชุด เอ วี in เอ วี out ชุดนี้นะครับแล้วก็มี pre out สามชุดนะครับแถมมาให้ในเครื่องเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเวลาเราใช้ปกติเราจะใช้พวกตัว iPhone หรือ Android พวกนี้เล่น Youtube Google Map Facebook Line นะครับเราก็โหลดแอปพลิเคชันพวกนี้มาเก็บไว้ในมือถือไม่ว่าจะเป็นลักษณะดูหนังออนไลน์ เล่นวิทยุออนไลน์นะครับดูลักษณะของดูทีวีออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับในเครื่องนี้ก็โหลดมาเก็บไว้ในนี้ได้เลยลงแอปได้มากกว่า ห้าสิบ แอปทีเดียวนะครับด้วยรอมขนาด สามสิบสอง กิกสำหรับใน Youtube หรือ Google Map นะครับที่เราเล่นใน iPad นะครับหรือพวกนี้ นะฮะหรือว่าเราเล่นในตัวสมาร์ทโฟนแบบนี้เราก็นำมาเล่นในเครื่องนี้ได้เลย เพราะว่าในเครื่องของตัว MICHIGA นะครับรุ่น Ertiga ตัวนี้เราโหลด Google Map แล้วก็ลักษณะของ Youtube เก็บไว้ให้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในกรณีที่เราเองเนี่ยอยากจะต่อกล้องถอยหลังสำหรับในวันนี้เรามีชุดโปรโมชั่นแถมกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับเรามีกล้องถอยหลังในอยู่หลายรูปแบบนะครับซึ่งเลือกใช้ได้นะครับมีปลั๊กกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยในกรณีที่เราเล่นอะไรอยู่ก็แล้วแต่เข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บนะครับภาพกล้องถอยหลังกดปุ๊บนะฮะใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ในมีในหมวดของตัว Google Map เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเรามีทั้ง map ธรรมดาหรือบางทีเราไม่มี Google Map ไม่มีเน็ตนะครับเราก็โหลด Map ออฟไลน์มานะครับดังที่เห็นด้านขวามือเนี่ยนะครับใน map ออฟไลน์พวกนี้ก็จะมีเสารับ จี พี เอส นะครับหรือว่าเสาเกี่ยวกับเรื่องเสาดาวเทียมอย่างเงี้ยติดมาให้แถมมาให้หมดเลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็ใน พิเศษนะครับในกรณีที่เราใช้พวกตัวหัวปลั๊กเดิมของเขาที่เป็นปลั๊ก ยู เอส บี เนี่ยก็สามารถนำตัวนี้มาเข้าได้นะครับแล้วก็ในชุด ยู เอส บี ของเขาเนี่ยนะครับซึ่งมีแถมให้สองชุดเนี่ยเราสามารถทำงานร่วมกับตัวสิ่งที่เราเรียกว่า กล้อง Android ได้ด้วยเป็นกล้อง Android ชุดหน้านะครับทำให้กล้อง Android ด้านหน้าเราบอกละติจูดเราถือว่าเป็นกล้อง Android อัจฉริยะทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับซื้อนำไปใช้ไม่ต้องซื้อกล้องบันทึกหน้ารถจากยี่ห้อใดมาใช้เรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ชัดๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วมีอะไรบ้างแล้วเมื่อหลังจากติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับจาก MICHIGA นะครับก็สามารถโทรหา พี วัน ของเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ง สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท car pro market ดอท คอม นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ อี วันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนกับจอ Android ตรงรุ่นมากมายจากบริษัท MICHIGA วันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ